พุทธานุสติอิติวิโสพระครวาอรหัสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมมัสสาลธิสัทธาเทวมนุษยสานาทพุทโธปการวาติแปดธรรมานุสติสวากขาโตพระครวตตาธมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญายิโกปัจจตังเวทิตโพวินยุติสิเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนพระครวโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนพระครวโตสาวกะสังโฆญายะปฏิปันโนพระครวโตสาวกะสังโฆ ามีจิปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆยละทีการจตาริบุริสยุคานิอัตถบุริสบุคาลาเอสาพกคัมภีร์โตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิจารานิโยอนุสรังปิยัติตังโลกัสสาติสิบจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยจ้สังฆาสังโฆนังอุปัสันสิสีนีหังมาตาปิตาวะโอหังปะโพตันจะมหาราชาต่วังมังโพสัตตุโนทีปังการรเทโวสุโศเศทิจิตเทโวเย สักโกปจังทัตตมิีเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภาวันตุเมสิทธิลาพังชนาเนเยมณีิจินดาปิยังจัทธานางศัพทะนังสัพสเพชนาัพภุชนาติยังมะมะสิเอสัก,ก,สกสตวาสักตวาพุทธะระนังโอศระอุตมังวรังหีตังเทวะมนุษานาพุทธะเตเชนะโสตินาณัสสันตุปตะวาสัพเพทุขาวูปะเสมตุเตสักตวาธรรมะนัสนาโอศระอุตมังวรังปะลีลาบูปะสมานังธรรมะเตเชนะโสตินานัสสันตุปตะวาสัพเทพยาบูปะเสมตุเต วาสังฆารัตนังโอตังอุตมังวรมอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆาเตเจนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเทโรคะวุปัะจเมนตุเตศอิจิปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัพปโนสุปโตโลกาวิทุอนุตตะโลปุริสธรรมาสาระทิศธาเทวะมนุสานังพุทโธภควะติสวากขาภะภะคะวะตาธรรมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจจตาเวทิสปโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต อาชาปุริสกุขคลาเอสสัพพะคะวะโตสาวกสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีสาระนิโยอานุสารังปุญญาเขตตังโลกัสสาติกินดามณีปิยมัญตังยสังคาสังโกนังอุปัสสิติสีนหังมาตาปิจาวะโอระหะปโพตัญจามหาราชาสาวะมังโพสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสติกินสิเทโวเยสกโว พระราชนตรัสรออุตมังวรางคีตังคีว่มนุษย์สานาพุทธะเตเจนะโสดินานนังสันตุปทาวาสัพเททุขาวูปัสสเมตุเตสัพพะทาวาธรรมะรัตนังธรรมะรัตนังไหนะธรรมะรัตนังโอสถทาอุตมังวรังสปาริลาหูปะสมนังธรรมะเตเจนะโสดินานนังสันตุปทาวาสัพเพทพยาวูปะสเมตุเต ครตมังวรังอาวุเนยยงปาวุเนยยงสังเทสังคาเตเจนะสุทินานาสังสุปัทวาสัพเพโลคาวุปัปะเมนตุเตติทิปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัปปโนสุกโตโลกะวิทูอนุตตรโลกุลิสตธรรมสารติสัชฌาเทวมยุสานาพุทโธภควาติสวะคัสโตพระวจนะธรรมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจตังเรทิสัพโววินดูหิติสุปฏิปันโนภควานะ กิเนยโยอันเริตเซลานิโยอานุสตระพุยยติตังโลกัสสาติจินดามณีปิยมันตัญยะสังคาสังโกนังอุปัสสิติในหังมาตาปิตาวะโอห่างปะโพตัญจามหาราชาชาววางมังโพสัตรูโนทีปังการรเทวสุปโธเศธทิกริตเทวเยสโคปัชฌาทัศินทีเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิติลาพันชนะเนยมณีจินดาปิยังแต่ท่านนางศัพเทชนาพระหุชนาปิยังมะมะสักกะวาพุทธะรัตนังโอสังอุตมังวรางคีตังเทวะมนุษยานังพุทธะเตเชนะโสตีนา สันตุปัตตวะสัพเพทุขาวุปะตเมนตุเตสัจจตวะธรรมะรัตนังโอสถอุตมังวรางปาลีลาหูปะสมนังธรรมะเตเจนะสทีนานสันตุปัตตวะสัพเพพยาวุปะตเมนตุเตสัจจตวะสังฆะรัตนังโอสถอุตมังวรางอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆะเตเจนะสทีนานัสสันตุปัตตวะสัพเพโลคาวุปะตเมนตุเตสิบสองชินบัญชรชยาสนากรตาพุทธิชีตวามารังสวาหานังศตุสัจจาสพังรังเย g u วิ r สูนาราสกาดาราส การังกราธโยพุทธ,ธาอัฏฐวีสตินายะาสัพเทปติจิตาไมหังมัททาเจเจมุนิสราสีเสปติจิโตไมหังพุโทโธธัมโมทวิโลจนีสังโฆปติจิโถสิโตไมหังอุเรสพพะคุณากรโลหาทะเยเม,มอณะอนุรุธโธสาริปุโตจะทักกิเนโคนทันโยปิทิพาคัจมีโม,มคนลานโนจาวามเกท,ทักติเนสวะเนไมหังอาสุงอาณนันธาราหุโลกัสโปจะม,มหานามวอุพาสุงวะมะโตโสตะเก เยสโตปิกทิพาก็จะมีสุริโยวะปะพังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุทิปุงขโวกูมาลัสสโปเทโรมาเหติสิตาวัทโกโตมหังวัทนียนิจังปสิตาสิตคุณาปโรปุโนอังคุริมาโรจอุปาลีนันทศิวรีเทราปัญจอิเมชากานราเตติลกามะมะเจจาสิสิมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิสิมหาเทราคิตาวันโตที่โนระสาฉลานตาศีละ เชนะอังคามังเทสุสัตติการัตนังปุรโตอาสิพัติเนเมตตาสุปกางพระชัทางปัจฉโตอาสีวามีอังคุลิมาระดังขันธโมระปาลิตันจัอาตานาริิยะสุปการอากาสุชัตนาอาสีเสสาปการสัตติตาททินานานาวารังยุติกัสัตตปตาการะลังกตาวาตปิตาปิาตวะตปิตาทัสสัชตาพาหิรัตมั สาวินนยังยันตูอนันต์ที่นาเศรษฐาวัสโตเมฆากิเตนะสทาัพพุทธปัญเชลีชีนาปัญชะมัชันมะชามีวิหารตินิหารันตังไม่หีตะเลยสทาปาเลนตูมังสัพเพตะสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวามัโตสุขุโตสุลโคชีนานุภาเวนะชิสุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสทธรมานุภาวะปาลิโตจะรามิชีนาปัญชเรติ สิบสามพาหุมหาจาร์พาหุสหัสมาธินีมีักรพรรดิสัญต่างทีเมฆาอุทิโตโคและเสลนะมาลังคานาที่ทำมวิชินาทิตวามุดินโทตันเตเจษะพระวจุเตชยมังคลานี้มาลาติเลจะมะทิยุทธิตะสัพพะติงโพลัมปานารวกามัคขะมะทัทยาขังทันทีสุดทันตาวิชินาทิตวามุดินโทตันเตเจษะพระวจุเตชยมังคลานี้นาราที่หนึ่งพระเชารัติมัชกูตังภาวะกิจกะมาสานิวามาสานิวะสุภารุันตัง ให้จำผู้เสจาจวิทินาชิตวรมุนินโตันเตชศภาวตุเตชยมังคลานิสอุกขิตักข้ค้ามาหิทธัตถัตถุทารุนังต่างทาวันสิโยชนะปะถางคุริมาละวันต่างอีกทีพี่สังคาตมโนชิตวรมุนีนโตันเตชสภาวตุเตชยมังคลานิสปตวานะจันจัตพระมุตทธะลังอิวะพักกินยาจินจายะชุดพระวจนะนังชนะกายะมะเชสันเตนะโสมวิทินาชิตวรมุนีนโตันเตชศภาวตุเตชยมังคลานิส สัจจังวิหายะมัสสิสัจจภาสวาทะเกตุมวาชาพิโรปิตรมนังอติอันทภูตังปัญญาปตีปัชริโตทิ่ะวามุนินโทตันเตสสาปวัตุเตชยมังคลาน้น,น,นันโทวปัญช้าผู้ชักทางวิพุ้ทางมหิตชิปูเตนะเถระผู้ชักิชนะธ่ามาปยันโตทิทุปเสศวิธีนาทิตะวามุนินโทตันเตสสาปวัตุเตชยมังคลาน้ทุขาหัดทิฐิผู้ชักเชนะสุทัศขาหัดถังพรม,มังมุสุติชุตินิธิพักกาพินาพิธานัง ยานาคเทนะวิชนาจิตบวามุตินโทตันเตสัภาเจตเชยมังคลานี้เอตาปิพุทธชยะมังคลาอัฏฐคาโยวาจโนที่นาทิเนสระเตมตันทีปิตวานะเนกาวิชานิจสุปัทวาณิโมขังสุขังอธทิฆะเมยยัสณโรสปัญโยมหาจารุนิโกนาโถอิตายสัพพานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเทเตนะสัจจววะเชนะโหตุดเตชยะมังคลา พยันโตโพธิยาโมเรัตรยานางนั้นที่วัชโนเอวังสวังดิวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอาประราชิจากาลังเกสีเสภะปะาวิโปคะเลอภิเศเกสเพพุทธานางังอักพัป,ปโตมะตโมติสุนักขันตังสุนักขัดตังสุมังคลังสุป,ปะพาตังสุขุตตังสุขโนสุม,มหุตโตจากุยิถังพระลันหามจาริสุ ปัทจีนังกายะกัมมังวาจักรมังปัทจีนังปัทจีนังมโนกรมมังปะทิเตปัทจีนาปัทจีนานิจันตวานะละพันตัดเถิดปัทจีเนภรวจุตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทีพะวันตุเตภรวจุตุสัพพะมังคลังละขัดจูตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุทีพะวันตุเตภรวจุตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทีพะวันตุเตสิกิปต เทวตาสันติวิหาราวสินีถูกเตเคเรโพสที่เคเรตินหินตาธรรมะาเนนัพระวันเตปุชิตาโสทินกรโนเตทะวิหารมันทะเลเทราจัมมชานวกาจพิขาโวสารวิจาธานปฏีอุปาสตาพามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาพุชาเยปีจะอันทัมสภาวะสังเสธะชาตาอัาโวปัปปาติตา นิยานิการธรรมะวรังปติจจเตชเพปิทุกขสัจโจรตุสังขยังท้าตูจีรังสตังธรรมโมธรรมะทลาจักปุลาสังโคโรโหสังโคโหตุสมัคโคอะสมัคโววัฏฐายะจ่าิตายะจ่อัมเหระคตุสัมธรรมโมสัมเพปิธรรมะจาริโนวุติสัมปาปูเนยามะธรรมีปาริยปเวทิเตปัสรรนาโณตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาเนสัมมาธารังปะเวสันโตกาเลเทวุปวัสตุ วุธิภาวายะสัานานสมิทางเนตุเมธนีมาตาปิจจะอาจาระชังนิจังรักขันติดุตปรังเอวงังธรรมเมนนะราชาโนปจังรักขันตุสตรระทาสิห้าเทวตาอุโยชนัคขา,ท,าทุกขับปตานะทุกข์ับปตาจะนิทุกขาอายะพยะปัตาจะนิพยาโศกขับปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพติปานิโนเอตตาตาวตาจะอัมเภทิสัพพตังคุณญะสัพพะทางสัพเทเทวานุโมทันตุสัพทะาสัมปัตติสิทธิยา นันทธาสุสัพทานยัสีลังรัขันตุสัพพาาภาวนาพิรตาโหสุขขันตุเทวตาคตาสัเพพุทธาพรัปตปัตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเทนะรักขางพันธามิสัพปุสสิบสุมังคคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขัตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุมิลันตาลังโหตุสัพพังสุมังคลังรัขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุมิลันตาลัง โพธุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตพระบฏิและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเติมมีแก่รข้าพเจ้าให้พคนจากทุกภัยั้งปวงเจริญทั้งทงางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเจ้าทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดออมเงิพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดายยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ก ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งโปรที่สามสี่สร้างขึ้นให้เกียดยวยงอนุภาพแห่งพระปาริษตจงสำเร็จสติทุกประการคืนสาะทุก